อย่ามาเผ็ด
โคตรหวาน
เออ เห็นบ่
สูตรมาจากมาเก๊าเลยเนี่ย ธรรมดาเลย ดมเบิ่ง ดมเบิ่ง ครับ ชิมเบิ่งก็ได้ <laughs> โอ้ย นี่โหดเกินไป
โอ้ หวานปากของน้องอีกแล้ว งามนะ
โดนเสีย โดนเสีย
ไปกินในของน้องใช่ปะ
บ่เข้าปานใดนะ แต่ลองมันสิเนาะ
อาทิตย์หน้าได้แล้วครับ
พ่อครัวครับ เชฟเลย หอมใช่ปะ
ไม่อร่อย นัดต่อยหลังบ้านเลย เอาแต่ผู้หญิงเด้อ
ก็สิบ่เว้าเรื่องเฮาสอง ขออยู่เป็นผัวสำรองของน้องเรื่อยไป
ฉันก็จะไปจากเธอ แต่มันก็ยัง
มึงจับแล้วก็กัดกินให้เพิ่นเบิ่งดูเอา เอา ความ
บ่เผ็ด บ่เผ็ด เผ็ด หาคลิปเฮาอย่าเผ็ด เผ็ดได้ก็ว่าอย่าเผ็ดเลย อย่ามาเผ็ด
โคตรหวาน
เออ เห็นบ่
เดี๋ยว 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 บอกว่าลดหุ่น
เออ กินบักพริกกับข้าว เออ มากินบักพริกกับข้าว
อร่อย
เก็บนายพราน นายพราน นายพราน
แก้คาวดู แก้คาวดู ส่งบุญลื่นเว้ย
เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ ขอความรักฉันมาผูกไว้ใน
รับได้เหรอ ใช่เหรอ นี่ก็จะหลับ
บ่ เฉพาะอ้ายไปทางใดนี่ เด็กน้อยเขาว่าจังซี่แหละ อ้าย มื้อนี้บ่มีคนมาเต้นโชว์บ่ เขาว่าดิ เออ ดูกมันนั่นเด้อ
เป็ด ดูมันเป็นหยัง เอาไว้อ้ายกินบ่ ลาบเป็ดก็เฮ็ดได้โดดใช่ไหมเนาะเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เฮ็ดนานแต่ว่า
แต่แม่ยังไม่ได้กินหรอกแต่แม่ยังไม่ได้กินหรอก นอกก่อนไว้แล้ว
โบเขาทำเอา
มันเสียไปแล้ว
แผ่นฟ้าในเมืองฝันยิ่งย้ำให้ฉันยิ่งเหงา
กินน้ำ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 
เขาจะทำแบบว่า
อยากเห็นดวงดาวจริงๆที่
เบิ้ลมาเนี่ยเบิ้ลมาเนี่ย
เหนื่อยล้ากับความเป็นจริงที่โหดร้าย